นู้นครับไม่ได้เดิน <laughs> เละเทะนี่โอ้โหเกมแรกนี่พวกเขาเก็บสามคะแนนมาต้องบอกว่า โอ้สวนทางกับชื่อทีมเลยครับมาเอาชนะมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในเกมที่แล้วเรียกว่าแม่ฟอร์มถือว่ายอดเยี่ยมครับ เจอกับโลกันนังที่ต้องบอกว่าไม่ง่ายแน่นอนครับ ตัวผู้เล่นของโลกานังเท่าที่กวาดสายตาดูนี่แม่ต้องบอกว่าอาจจะมีผู้เล่นหลักๆบางคนที่ขาดหายไปครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ full team ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับโลกานัง แน่ๆแล้วกองหน้าไม่ใช่ทางด้านอาครับเอกไม่อยู่ครับ ที่อยู่นี่ก็น่าจะเป็นทางด้านเอครับ โอแล้วก็อีทครับแบงค์ครับ ที่เหลือผู้รักษาประตูก็ยังเป็นตัวหลักครับ อ่าสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วครับ ทั้งโลกานังแล้วก็เละเทะครับมาเรียกว่านี่เป็นบอลถ้วยครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ ตั้งเตะจากปากประตูสำหรับเกมที่แล้วนี่ผู้รักษาประตูนี่ถือว่า ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับโลกานังครับ เช่นเดียวกับเละเทะครับเกมที่แล้วนี่ถือว่าทีมเวิร์คค่อนข้างจะลงตัวมากๆครับ เอาชนะมาได้ด้วยเก็บสามคะแนนเต็มครับสำหรับเกมที่แล้ว สำหรับโลกานังกับทางด้านเละเทะได้อยู่ในส่วนของกลุ่ม B ครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ ประกอบไปด้วยน้องแอนครับโลกานัง Invisible เละเทะแล้วก็เจริญนครครับสำหรับกลุ่มนี้ครับ ก็เดี๋ยวคู่ต่อไปก็จะเป็นเกมในกลุ่มเดียวกันครับ Invisible จะเจอกับเจริญนครครับเพราะฉะนั้นเกมนี้มี ถือว่าสำคัญเลยเอาลูกไปชนกันเองครับจังหวะนี้ว่า โอ้โหเจ็บหรือเปล่าครับโอ้ต้องระวังครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันนี่มายังไงต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งครับ พุ่มยาวมายังเก็บได้ครับ เปิดปั่นไซก้อยมาทางซ้ายมาวางบอลสวยตอนนี้เละเทะ แล้วจังหวะสุดท้ายนี่ไปโดนผู้เล่นของเละเทะออกหลังครับเป็น ตั้งเตะจากปากประตูหรือเปล่าครับนั่นแหละครับแม่ผู้ตัดสินชี้ไปที่ โอคิกครับ จะได้ตั้งเตะขึ้นมาครับประการหลังวันนี้เป็นทางด้านแบงค์ครับ ทิ้งบอลยาวมาก็ไม่แม่นครับจังหวะสุดท้าย กองหน้าวันนี้นี่ถือว่าแม่ขาดหายไปในตัวหลักของทีมเลยครับทางด้านอาครับ มาเจอกับเละเทะนี่เราบอกว่าอาจจะ ตัวจบสกอร์นี่อาจจะไม่มีครับทางด้านโลกนังเดี๋ยวต้องดูครับทางด้านอีนี่ก็ถือว่าทำประตูได้ค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นยังมีทีเด็ดอยู่ครับทางด้านโลกนัง โอ้โหแล้วจ่ายคืนลูกนี้แม่โดนเข้ามาเล่นนี่โอ้ต้องออกบอลเร็วเลยครับทางด้านโลกนังแล้วไม่แม่นครับตอนสุดท้าย เป็นตั้งเตะจากปากประตูของเละเทะขึ้นมาครับ เกมที่แล้วในโลกันนังครับพวกเขาเสมอกับน้องแอนมาสองประตูต่อสองแบบต้องบอกว่า น่าจะชนะสุดๆเลยครับพวกเขานำก่อนถึงสองประตูต่อศูนย์ครับช่วงท้ายเกมมาโดนสองลูกรวดครับ ทุ่มยาวเข้าหน้ามาโหม่งทิ้งได้เละเทะเบิ้ลยาวอีกทีทางขวาเก็บได้หรือเปล่าครับมาจังหวะสุดท้ายแรงเกินไปครับ กระดกมาจังหวะสุดท้ายอาโอจ้าจังหวะนี้จะให้เพื่อนนี่ยาวเกินไปครับโอ้โหลูกนี้หวาดเสียวครับ ปล่อยบอลตกแล้วก็กระดอนข้ามคานไปครับตอนสุดท้ายไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับ ทางด้านโลกานัง เอาแล้วยิงซ้ำอีกทีแม่ติดเซฟผู้สองตัวครับ จังหวะสุดท้ายนี่ยังเป็นบอลของทางด้านโลกานังทางด้านขวาครับไปลูกทุ่มครับยัดเข้ามาอีทคืนลูกนี้แหมโดนเข้ามาเร่งจังหวะสุดท้ายยังไปลูกทุ่มอีกทีครับโลกานังเล่นเร็วครับโอ ขยับออกขวามาแล้วยิงยัดไส้ลูกนี้ไม่ผ่านผู้สาประตูครับแม่ยัง super save ครับล้มตัวไปปัดทิ้งออกมาได้ เกมที่แล้วนี่ถือว่าแนวรับเล่นกันได้ดีมากครับทางด้านเละเทะครับ ทำได้หนึ่งประตูแล้วก็มาถือว่าลงไปเน้นเกมรับแล้วก็ สามารถเก็บสามคะแนนได้ครับ ก็เรียกว่าทีมเวิร์กนี่ยอดเยี่ยมครับแสดงให้เห็นแล้วครับในเกมก่อนหน้านี้ครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเส้นทางยังอีกยาวไกลครับเพราะฉะนั้นเกมสองเกมนี้บางครั้งอาจจะวัดอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้น ต้องเน้นทุกเกมครับที่ลงทำการแข่งขันครับให้ไม่ผ่านครับอีทมา วันนี้ยังเงียบๆอยู่ครับในแผนกลางครับสำหรับทางด้านอีทของโลกานังครับ โอ เปลี่ยนออกมาตั้งกันใหม่ครับ โอ้โหแล้วดูครับใช้การวางบอลยาวแล้ววันนี้ อาเรตว่า ยังไม่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงครับ โอ้ให้ตรงกลางสวยแล้วเบิ้ลมาทางซ้ายหนึ่งสองกันแล้วไม่ดีตอนนี้โดนดักได้แล้วจะสวนกลับแต่ให้บอลจังหวะสุดท้ายดูเบาเกินไปครับทางด้านเลเทะ ดักกลับมาได้แล้วโลกนางแม่ให้สวยด้วยตรงกลาง เอเปิ้ลเร็วมาไม่ถึงอีทส่งอีกที่เอ้าลงตีเข่าตอนนี้ บอลสุดท้ายผู้ศัตรูไม่ให้ออกครับไปเก็บกลับมาแล้วนี่ต้องเตะทิ้งออกข้างครับเล่น ปลอดภัยไว้ก่อนครับ เอาไปลูกทุ่มครับทางด้านขวาครับสำหรับโลกนางยัดเข้ามาอีทคืนสั้นๆมาแจ็ค ยิงไกลลูกนี้ชันแลบออกหลังครับเป็นแต่มุมทางด้านขวาของโลกนางครับ เกมนี้ผ่านห้านาทีแรกครับ ก็เรียกว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ถนัดเท่าไหร่ครับทั้งสองทีมโอ้แล้วจังหวะนี้โอ้โหเนี่ยไม่ยอมมองที่บอลครับ ไปมองจุดตกแล้วลูกนี้นี่กะไม่ถูกครับทางด้านเละเทะครับแม่จังหวะสุดท้ายดูครับมีโอกาสเลยเมื่อสักครู่ถ้าตามองบอลซะหน่อยมีโอกาสจับบอลลงได้ครับ โอ้โหหรือแตะโดนซะหน่อยเปลี่ยนทางนี่มีโอกาสเลยเมื่อสักครู่นี่โอ้ระยะเจาะมากครับ โอ้เละเทะดูครับเกือบจะได้ประตูขึ้นนำครับจังหวะเมื่อสักครู่ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาไม่ผ่านครับมงทิ้งออกมาได้ครับเละเทะจังหวะสองไปปล่อยบอลตกลูกนี้ดูครับยังเก็บได้ทางด้านขวาครับแม่แบงค์นี่ประกบติดเลยครับจังหวะสุดท้ายล็อกมาได้ล็อกอีกทีสวยครับลูกยิงลูกนี้ฉลับแถวสอง ปล่อยครับแม่จังหวะนี้ให้เพื่อนเล่นเอามาได้ครับทางซ้ายยิงยัดลูกนี้ไม่ผ่านครับไปบล็อกออกหลังไปเป็นเตะมุมทางด้านซ้ายของเละเทะครับ โอ้แล้วจังหวะนี้อ่าดูว่าเป็นเตะมุมครับทางด้านซ้ายครับของ เละเทะครับจะได้ลุ้นจากลูก corner kick ครับ เปิดคอไปเสาสองไม่ผ่านมงทิ้งได้แล้วยิงสวนโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ จังหวะนี้วางเท้าดีมากครับโอ้โหไปเข้าด้านข้างตะข่ายเท่านั้นครับจังหวะสุดท้าย โอ้โหนี่วางเท้าเมื่อสักครู่เล่นี่โอ้โหถ้าตรงกรอบมีโอกาสเข้ามีสูงเลยครับเมื่อสักครู่สามเหลี่ยมเสาแรกครับ โอ้นี่ครับเกมที่แล้วนี่ได้ Man of the Match ด้วยครับ ผู้เล่นของทางด้านเละเทะครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้ต้องเตะทิ้งครับโดนเร่งเข้ามาครับ จังหวะนี้เป็นฉลับออกข้างครับเป็นบอลทุ่มไปด้านซ้ายของโลมานังครับ ทุ่มยัดเข้ามาดีจังหวะที่เปลี่ยนทางสวยครับอีจริงแล้วก็มาตรงกรอบครับโอ้โห แต่ก็ไปตรงตัวผู้ต่อสู้เอาแล้วให้บอลแรกไม่ดีครับดูครับโลมานังดักกลับมาได้เปิดยาวมาเอบอกออกทางขวาอีท บอลยังไม่ออกครับตอนสุดท้ายโอจับไม่ดีแล้วจะสวนกลับครับเละเทะ โอ้โหออกบอลแรกไม่ค่อยดีแล้วดูครับอีท โอ้โหให้ไม่รู้ได้เปรียบแล้วยิงไม่ผ่านครับมาดูครับโอ้ทะลุทะลวงจริงๆครับตัวไม่ใหญ่ครับ โอ้นี่ลูกบูนี่ต้องให้เลยครับจากด้านอีทนี่สู้ทุกจังหวะครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ แจ็คล็อกหลบสวยมากครับแล้วเปลี่ยนแกนออกไปทางซ้ายที่แบงค์ครับ กลับไปตั้งกันใหม่ครับ แจ็คกี้ออกมาทางขวาสวยครับอีทมองไกลแล้วครับทางด้านซ้ายมีขยับอยู่ให้ไม่ผ่านจังหวะสุดท้ายตีครับมาแหกกระโดดตีลังกาเตะออกมา นี่ทักษะตะกร้อเลยครับโอ้โหแล้วหลุดมาหรือเปล่าจังหวะสุดท้าย บอลไปขุกขิกแล้วดูว่าเป็นทางด้านโลกนางแย่งกลับมาได้แบงค์ขึ้นมาเองแล้วทางซ้ายไหลตรงกลางเอ ไหลหลังมาสวยแบงค์แตะเข้าขวามาอีทจับยิงไม่ตรงกรอบโอ้โหนี่ครับ เละเทะตอนนี้นี่แม่กองหลังเริ่มจะสเปะสปะแล้วครับ ทางสนามสงสัยต้องสั่งการซะหน่อยครับ โอ้โหดูครับเริ่มจะหลุดตำแหน่งกันแล้วครับทางด้านเละเทะครับ เกมที่แล้วเลย ติวกันข้างสนามนี่ถือว่า ทำได้ดีครับ คุมโซนได้ดีมากครับเกมที่แล้วสำหรับเละเทะดูครับเกมนี้โดนกดดันหนักครับยิงไกลหรือเปล่าเปิดครับยิงอีกทีนึงโอ้โหตรงกรอบแล้วก็ตรงตัวผู้รักษาประตู โอ้เราให้เร็วมาจังหวะสุดท้าย บางสวยครับแม่จังหวะนี้ ทุ่มเร็วเลยครับเละเทะดีดยาวมาไม่แม่นซะอีกครับ ไปทิ้งออกข้างไปได้ครับโลกานัง จะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านนอกสนามครับจะมีการเปลี่ยนตัวก่อนครับ จะเปลี่ยนเอาทางด้านเบียร์ลงมาที่แนวรุกอีกคนนึงครับเกมที่แล้วในสตาร์ทเป็นตัวจริงครับเบียร์ ให้มาเบียร์ลงมาสัมผัสบอลแรกครับโอ้แล้วดึงบอลหลอกนี่ครับลงมาถือว่าใช้ได้ครับจังหวะนี้บอลแม่พันแข้งพันขาอยู่ฝั่งทางขวา เปิดคอร์สไปเสาสองสองคนจังหวะนี้เละเทะ เข้าขวาจ่ายครับยังไม่ยิงทางซ้ายมาดูประตูประกบติดอยู่ให้ไม่ผ่านเอ้าจังหวะสองยังได้ยิงสวนฉลับจังหวะนี้เบียร์ไปรอบอลครับ เราถึงก่อนครับ อ่ะเก็บลงสวยครับตอนนี้อ่าครับเปลี่ยนไม่ผ่านแบงค์อ่าแล้วติดกลับมาโลกนัง โอ้ดึงจังหวะหล่อมาได้แล้วจับบอลลูกนี้ห่างตัวไปเอ้าแล้วโอ้โหเกือบถึงครับจังหวะสุดท้าย กองหน้านี่ยังไม่มีทางด้านอาครับโอ้เรียกว่า จังหวะแบบนี้ถ้าเป็นทางด้านอานี่น่าจะมีโอกาสครับโอ้ความเร็วนี่มีครับแต่ว่า วันนี้สตาร์ทออกมานี่เป็นท่านเอครับ ก็เรียกว่ายังถือว่ายังขาดขาดเกินเกินอยู่ครับหลายๆจังหวะ เอารถปั๊มบอลกันจังหวะสุดท้ายดึงกลับมาแล้วปีสองคนลุมครับ ปั๊มบอลกันแล้วเป็นโลกานังได้ทุ่มครับจังหวะสุดท้ายไปฉลับผู้เล่นของเลเทครับ เปิดยัดมาโมงได้แล้วเบิ้ลยาวออกมาลูกนี้ก็ แรงเกินไปครับ เป็นตั้งแต่จะปาประตูขึ้นมาเลยครับโฟคิกครับผู้ตัดสินชี้ไป เป็นโฟคิกขึ้นมาครับ ก็เรียกว่าแม่ข้างสนามทั้งสองทีมยังมีอะไรอยู่เยอะครับทั้งเลเทะแล้วก็โลกานังครับก็ยัง ไว้วางใจอะไรไม่ได้ครับถ้าลูกเกมเป็นแบบนี้นี่ข้างสนามไม่แน่ครับอาจจะมีการขยับครับ ครึ่งเวลาแรกผ่านมาสิบสามนาทีเต็มๆครับเอาแล้วไปชนกันอีกโอ้โหนี่ต้องให้เสียงกันครับเมื่อวานนี่แมนซิตี้แบบนี้เลยครับ อ่าถ้าใครดูแมนซิตี้กับเชลซีครับเมื่อวานนี่แบบนี้เลยครับแมนซิตี้ไปโหม่งคืนหลังครับ แบงค์ล็อกไม่ผ่านจังหวะสองเอาไปปั๊มบอลแล้วเสียให้กับทางด้านเลเทะดูครับตัดเข้าในมาสวยสองคนทางซ้ายครับปล่อยไหลแม่แล้วดูก็เพื่อนถลำไปอีกครับโอ้โหเลเทะ นี่วันนี้ยังขาดขาดกันเกินอยู่ครับไม่ค่อยเข้าใจกันในหลายๆจังหวะโอ้โหแล้วพลิกมาเจอเลยครับเข้าขวาจังหวะนี้ยิงชันหลับทางซ้ายคราวนี้ไม่มีใครครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับสำหรับเลเทะ ดูก็บอกให้เพื่อนเข้ามาเอาบอลกันหน่อยครับ บอลมายาวเกินไปแต่จุดพูจังหวะนี้ยังไม่ไปไหนครับโป่งเช็ดอีกทีนึงก็ลึกเกินไปครับมาอ่อยออกหลังไปเลยครับเอาเป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาครับ จังหวะสุดท้ายครับ แล้วยังไงครับ จะมีการเปลี่ยนตัวก่อนครับด้านข้างสนาม เดี๋ยวรอเพื่อนออกมาก่อนครับใครจะออกก็ออก เอาละบอลลงมาครับนี่เป็นโห player manager เลยครับ เป็นทั้งผู้จัดการทีมเป็นทั้งผู้เล่นครับ เกมที่แล้วนี่มาคอยสั่งการอยู่ข้างสนามครับเกมนี้ลงมาบัญชาในสนามเลยครับ ล็อกลงไปสวยครับลงกระนางฝากตรงกลางมีพื้นที่ครับแตะมาจังหวะนี้ให้มาอีกถึงอีกครับ โอ้ช้าเกินไปโอ้แล้วก็โดนสวนกลับสามต่อสองครับขึ้นมาจังหวะนี้หลบไปได้ครับทางซ้าย โอ้โหแล้วจะไปต่อจังหวะสุดท้ายนี่ยังไงครับผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมกับทางด้าน เละเทะครับ corner kick เปิด cross มาตรงกลางไม่ถึงพี่บอลจังหวะสองเอ้าเบียร์จับไม่ดีครับแล้วจะสวนกับโอ มองข้างหน้าอยู่เปิดชันแลบไม่ได้ครับแต่ว่ายังไงครับผู้ตัดสินมองว่าบอลมันไปโดนแขนผู้เล่นของเละเทะก่อนครับอ่าเป็น แฮนด์บอลครับ เป็นตั้งเตะจากแดนตัวเองขึ้นมาครับสำหรับโลกานังครับ เกมเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับสกอร์ยังไม่มีขยับครับเสมออยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ตั้งเตะในแดนตัวเองแม่อีทนี่ลงมาเตะเองเลยครับเปิดคอร์สมาตรงกลางแล้วผู้ประตูต้องชกทิ้งครับแม่จังหวะนี้เข้าไม่ถึงก็จริงครับ แต่ว่าก็แม่ไว้วางใจไม่ได้ต้องปัดทิ้งออกหลังไปก่อนยอมเสียเป็นลูกเตะมุมครับให้กับโลกานัง ทางด้านซ้ายครับ เปิดยัดมาตรงกลางครับไม่มีใครครับ ทุ่มยัดเข้ามา บอลกระโดดโอ้สวยหรือเปล่าจังหวะนี้แรง ไปนิดนึงแล้ว จังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นแค่เตะมุมเท่านั้นครับเบียร์มากโดนกระแทกจากด้านหลังครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินมองว่าไม่ได้เป็นการฟาวล์ครับแต่ว่าเป็นการสกัดทิ้งออกหลังไปเป็นเตะมุมของเลเทครับทางด้านซ้าย โอ้จังหวะนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่ดุลพินิจเลยครับเปิดครอสไปเสาสองแหมแต่คราวนี้แรงเกินไปครับเละเทะ เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับแบงค์อีทบังอยู่โดนประกบติดครับอีทจะไถไป เจอลุมสองจังหวะสุดท้ายจุดพลุยาวมาอีกทีหนึ่งครับมา ไม่มีอะไรครับออกหลังไปเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเกมเหลือประมาณสามนาทีเศษๆแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ เกมระหว่างเลสเทกับโลกานังครับยังไม่มีการขยับครับสกอร์เสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เปิดยาวมาไม่ผ่านเบียร์อาร์จะสวนกลับครับให้ตรงกลางสวยบอล แทงทางขวาลูกนี้โอ้โหจังหวะสุดท้ายมาออกข้างไปนิดเดียวครับโอ้โหจังหวะนี้ โอ้นี่ถ้าไม่ออกนี่มีโอกาสเลยเมื่อสักครู่จังหวะสวนครับ ไปทิ้งออกหลังไปเลยครับ ตั้งเตะจากปากประตูของโลกนั่งครับแบงค์จะเตะยาวขึ้นมาครับ เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้เบียร์โป่งทิ้งได้แล้วยังไงครับมีการฟาวไปก่อนครับ ทางด้านโอนี่ไปแซะนิดหนึ่งครับ จังหวะขึ้นโหม่งครับอ่าเจ้าตัวไม่ได้ขึ้นครับ แล้วเป็นฟรีคิกตั้งเตะจากแดนตัวเองขึ้นมาครับทางด้านเลเท เปิดครอสมาตรงกลางเอ้าโหเก็บได้แล้วดูว่าเพื่อนปล่อยมาพี่บอลไม่ได้แล้วดูก็ปั๊มบอลผู้ตัดสินโอ้โหแล้วมีเจ็บครับมาจังหวะนี้ครับจังหวะเข้าไปปะทะกันเมื่อสักครู่ครับผู้ตัดสินนี้ไม่ได้ให้ฟาวล์แต่ว่า มีผู้เล่นบาดเจ็บนี่มาดูเพื่อนกันสักนิดหนึ่งครับ โอ้โห จังหวะปั๊มบอลนี้มาเสียงเมื่อสักครู่นี่ชัดเจนครับ แต่ว่าก็โลกันนังเนี่ยเล่นต่อได้ครับผู้ตัดสินก็ปล่อยต่อไปเลยครับแต่ว่าแม่พอมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ย ผู้ตัดสินก็หยุดเกมก่อนครับตอนนี้ ทางด้านข้างสนามของโลกนังเนี่ยต้องบอกว่าตัวจริง ตัวหลักๆนี่ก็ยังอยู่กันครบครับ เดี๋ยวดูว่าครึ่งหลังมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับสำหรับโลกนังอ้าวแล้วยังไงครับลูกนี้มีใบเหลืองครับนั่นครับ จังหวะไปขวางการเล่นครับเมื่อสักครู่ครับโอ้นี่โดนแบบไม่น่าโดนครับผู้เล่นของโลกนังครับจังหวะเมื่อสักครู่ โอ้โห นี่ครับ ตั้งเตะ สาดยาวขึ้นมาลูกนี้แบงค์หม่งได้จังหวะสองอีทเก็บได้ครับกลางสนามมีวิ่งเติมออกมาทางซ้ายครับแทงตรงกลางไม่ผ่านเบียร์แล้วจะสวนกลับอาร์เละเทะ ตัดเข้าในแล้วคลายบอลออกมาก่อนดึงหลบสวยครับแล้วปาดกลับไปตั้งทางขวาครับอาร์เละเทะขึ้นมาให้ไปที่ว่างจังหวะนี้ไม่ผ่านเอครับโอ้แล้วมีอาการบาดเจ็บจนได้ครับผู้เล่นของโลกันนังนี่ครับ จะมีการเปลี่ยนตัวครับผู้ตัดสินครับแจ้งที่ผู้ตัดสินเลยครับ โอ้โหต้องระวังนิดนึงครับ ยังไงเดี๋ยวไปปฐมพยาบาลกันก่อนครับ ระวังครับ เจ็บหนักมานี่ไม่คุ้มกันครับเปิดคอร์สมาจังหวะนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับนาทีสุดท้ายแล้วครับก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ตั้งเตะจากปากประตูครับแบงค์จะสาดยาวขึ้นมาครับ สาดยาวขึ้นมาเอ้ามาแล้วจังหวะนี้ ไปมงนี่มาเกือบไม่ดีครับจังหวะสุดท้ายยังดีครับบอลออกหลังไปเป็นเตะมุมทางด้านซ้ายของโลกานังแล้วดู ตัวประกบเนี่ยต้องถอยไปอยู่ในเส้นครับตามกฎกติกาครับเล่นเร็วแล้วถึงจะวิ่งเข้ามาได้ครับโอ้แล้วล็อกหลบไปสวยให้แล้วโอ้โหนี่ครับ super save สำคัญครับมาจังหวะสุดท้ายผู้ต่อสู้เอาลูกเตะลื่นล้มไปจังหวะนี้ไม่ได้ครับแบงค์ไปเก็บกลับมา บางอยู่แล้วแม่ทำบอลหลุดออกข้างไปเองโอ้โหเมื่อสักครู่เองครับแม่เกือบทำประตูได้ครับโลกานัง เกือบจะขึ้นนำแล้วครับแม่ปลายมือครับปฏิกิริยาล้วนๆครับเมื่อสักครู่โอ้โหเราให้สวยจังหวะนี้ ไหลไม่ผ่านแล้วจะโดนสวนกลับโลกานังไปเก็บได้อีทแบงค์เปิดเอ้าชันแลบแล้วมาได้ครับสามต่อหนึ่งครับเอ โอ ยกมันยกมาเอ้าเตะวืดโอ้โหนี่ครับ โอ้เหลือเชื่อมากจังหวะนี้จบไม่ได้ครับตอนนั้นโลกานัง เตะวืดไปเองครับจังหวะสุดท้ายโอ้นี่ครับเละเทะมัวแต่ไปเก็บเน้นเกมบุกเนี่ยเมื่อสักครู่เกือบโดนแล้วครับสามต่อหนึ่งครับหลุดมาโอ้กลับบอลยาวเลยไหมไปทิ้งออกได้แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ เดี๋ยว